น้องเขาน่ารักอ่ะไม่น้องเขาน้ารักจริงๆเคยเคยเคยได้ยินชื่อแต่ไม่ไม่เคยเจอตัวจริงสักทีอันนี้คือครั้งแรกที่เจอครั้งแรกที่เจอน้องประทับใจหรือว่าติดปากประทับใจครับเคยกันลครับแต่เคยเจอแต่เคยเจอน้องโฟดไงเคยทำมาเคยทำมากับโฟดเคยเตะฟุตบอลด้วยกันบอกว่าในไทยกับโฟดนี่ตอนนี้บอยบอยบอยไลน์ตามผมแล้วว่าเมื่อไหร่ผมจะมาร้านวันนี้บอยเขาเปิดร้าน เปิดร้านเปิดร้านบอยประกรณ์เปิดร้านเป็นร้านอาหารตอนกลางคืนมืดมืดอะไรอย่างนั้นโฆษณาเอาเอางานก่อนเขาเอางานก่อนได้ครับก็เป็นงานที่เรียกว่ารวมสิ่งที่เรา ชื่นชอบสิ่งที่เรารักไว้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นวันพีชเป็นเลโก้แล้วก็เป็นทาง Netflix ด้วย<ไ>ก็คือติดเป็นแฟนวันพีทเรียกว่าถ้าในประเทศไทยผมคนหนึ่งก็ไม่แพ้ใครเห<อ>มือนกันผมก็ค่อนข้างมั่นใจเราจดตามมาตั้งแต่ตอนไหนย้อนกับไปไกลมัธยมเลยมัธ <c oughs> ย,ยมไกล <c oughs> ไม่ไกลไม่ไกลมากยอยผู้ว่าไกลรู้สึกเขินก็จริงก็ถือว่าไกลพอสมควรแต่ว่าก็ติดตามตั้งแต่ ผมอ่านเป็นการ์ตูนครับตั้งแต่แบบตอนที่ออกมาแค่สิบเล่มอ่ะผมจําได้ว่าผมซื้อสิบเล่มอย่าขับดิสิบเล่มแรกอ่ะการ์ตูนสิบเล่มแรกสามสิบเล่มละสามสิบบาทเรพูดเลยไม่เป็นไรเรื่องนี้เราสามารถเนิร์ดให้ฟังได้เพราะเพราะเรารักเขาตั้งแต่ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกจะไปร้อยเก้าสิแล้วร้อดิบกว่าแล้วใช่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเมื่อก่อนน่ะการ์ตูนเล่มละ30บาทตอนนี้วันพีชนาจะเล่มละประมาณ7080แล้วเท่าที่จําได้ก็ยังสะสมอยู่ครับตั้งแต่เป็นหนังสือการ์ตูนแล้วก็พอมันมีหนังออของทาง Netflix ทํามาเป็นซีรีส์ที่เป็นไลฟ์แอคชั่นก็เรียกว่าสารฝันเหมือนกันเพราะว่าแคสติ้งค่อนข้างตรงมากๆกับในการ์ตูนแล้วก็ยิ่งพอมีเลโก้ได้มาทําเป็นแบบวันพีทขึ้นมาด้วยอ่ะมันทําให้เรารู้สึกแบบเออคือต้องมีทุกอันอะ ใช่ลอลองให้เป็นยังไงบ้างครับคือผมว่าเป็นการ์ตูนคือเมื่อก่อนน้าอ่านการ์ตูนห,หลายเล่มหลายเรื่องก็ตั้งแต่มัธยมอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่เรื่องเดียวที่ยังไม่จบแล้วก็เป็นการ์ตูนที่เนื้อเรื่องเข้มข้นไปคือเรื่องอื่นก็จบบ้างแล้วบางเรื่องผมหยุดอ่านแต่ว่ามีวันพีซเรื่องเดียวเลยจริงๆที่แบบยังอยู่ในตอนนี้ตอนที่เดินไปร้านหนังสือการ์ตูนทุกวันนี้พอเดินไปร้านหนังสือก็จะไปดูว่าเล่มใหม่มาหรือ,อยังยอะไรเงี้ยก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็มีครบทุกเล่ม ก็เป็นเลโก้ที่มันสามารถจับต้องได้มันผิวใจมันดีอย่างนี้บเอาจริงมันก็สําหรับของเล่นสําหรับเลโก้แล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบของเล่นที่เป็นจินตนาการที่ผมว่าเด็กๆทุกคนสามารถจับต้องได้เนาะเพราะว่าเลโก้อก่อนที่จะเป็นเป็นวันพีซอ่ะก็จะมีแบบเหมือนไม่ว่าจะเป็นหนังดังๆอย่างเช่น s t า r War หรือหลายๆเรื่องที่เป็นหนังดังๆก็จะทำไม่ว่าจะเป็นหนังหรือจะเป็นเกมอะไรเงี้ยเลโก้ก็จะทํามาอยู่แล้วแล้วตอนนี้เป็นวันพีซเนี่ย กระแสกํลาลังมาแรงตอนนี้แล้วก็เลโก้ก็ทําขึ้นมาอีกก็ยิ่งทาให้รู้สึกว่าสําหรับน้องๆคนไหนที่เป็นแฟนเออเลโก้เป็นแฟนวันพีชน่าจะชื่นชอบแล้วมันเป็นจินตนาการที่อยู่ในใจเขาแต่เขาสามารถต่อขึ้นมาได้ด้วยมือเขาเองอะไรอยงนี้นครับเก็บในกลุ่มีกแน่นอนคือตอนนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ว่าไม่มีที่เก็บแล้วคือก็คือเล่นเลโก้เยอะมากแล้วก็เป็นช่วงเวลาผ่อนคลายอย่างหนึ่งแล้วก็ เออก็ถ้าเกิดต่อปุ๊บก็จะเป็นปัญหาว่าพอต่อเสร็จแล้วจะหาที่วาง้นตรงไหนดีอะไรเี้ยใช่ใช่ใช่แต่ก็เห็นวันนี้ได้ีวันนี้เหรอครับวันนี้ต้องช็อปเพิ่มแน่ๆครับก็พยายามจะหยิบอย่างละกล่องครับอย่างละกล่องเลยเหรออย่างละกล่องก็สำหรับวันพีโดยเฉพาะเลโก้วันพีโดยเฉพาะฝากใช่สเค่ะโอเคก็ฝากงานนี้แล้วกันนะครับที่ไอคอนสยามชั้นจีนะครับงานนี้ก็อยู่ตรงโซนริเวอร์นะครับ ด้านนอกเนาะแล้วก็งานมีตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่5สิงหาซึ่งแฟนแฟนวันพีชหรือว่าแฟนแฟเลโก้มาดูได้เพราะว่าเลโก้ในนี้ไม่ได้มีขายแค่วันพีชอย่างเดียวมีอย่างอื่นด้วยแล้วก็น่าจะมีราคาดีด้วยแล้วก็สําหรับแฟนวันพีชโดยเฉพาะก็มีที่ให้ถ่ายรูปรับรองว่าแบบไปโพสโซเชียลได้แน่นอนอครับพสว่าพีเคทถ่ายหน้าถ่ายตาจากจอไปอ๋อแลหลาน ยังอยู่ยังอยู่ช่องสาครับรักช่องสครับแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าจะมีผลงานคือละครผมออนถ่ายของช่อง3าถ่ายเสร็จไปแล้วแต่ว่ารอออนแอร์อยู่ม,มีมีที่รอออนแอร์อยู่แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้รับงานด้านนอกซึ่งอันนี้ก็คุยกับทางช่องเป็นเคสเคสก็ตอนนี้ก็มีกําลังจะมีผลงานทาง f l ิกให้เราดูใช่ใช่แล้วก็ มีหนังอีกหนึ่งเรื่องที่กําลังจะเริ่มถ่ายทําครับใช่ไม่ถ่ายไปไหนไม่ถ่ายไปไหนครับก็ยังถ่ายอยู่ครับยังยังมีอะไรที่ถ่ายอยู่แล้วก็แบบว่าอาจจะมีงานลักษณะอื่นๆที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เป็นงานแสดงก็ตอนนี้ก็มีมีงานลักษณะอินฟูก็เข้ามาบ้างนะฮะก็รีวิวได้รู้สึกขายของเพราะเรามีไลนล์อะไรนะ ใช่ผมมีไม้เซลฟี่แล้วผมก็มีแมวด้วยมีแมวคอยถ่ายเซอฟี้อะไรคือก็มีงานรีวิวเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็มีงานเกี่ยวกับฟุตบอลแล้วก็จริงๆมีงานตอนนี้มีงานอย่างหนึ่งที่แบบเป็นการเดินเส้นทางใหม่ของผมก็คือเหมือนเป็นวิทยากรพิเศษเรียกว่าแบบที่ตามมหาลัยใช่ใช่พูออะไรคะุยดีใจที่ถามให้ตอนนี้ตอนนี้คือต้องบอกพูดทางมรังสิตเพราะผมเป็นศิษย์เก่ามรัสิตครับก็ได้มีโอกาสได้ไปเป็น เกี่ยวกับเรื่องแบบไลฟ์โค้ดก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกันว่าเราจบมาหาลัยแล้วไปทํางานเรียกว่าเป็นแนะแนวเกวอาเป็นแ,นะแนะในเรื่องการทํางานแนะในเรื่องการว่าเราจะวางตัวยังไงเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ใช่ประมาณนั้นครับตอนนี้ก็สอนซัมเมอร์จบไปหนึ่งเทอมแล้วกําลังจะเปิดเทอมหน้าคิดว่าน่าจะมีน่าจะมีสอนประมาณ4ี่ห้าคลาส อย, <laughs> อย่าเพิ่งพูดเขาว่าเป็นอาจารย์เลยยังยังยังคืออาจจะเป็นเพราะว่าเคยมีรายการแบบเชิญไปสัมภาษณ์อ,อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็มีทางมหาลัยได้เห็นแล้วก็เคยมีทางมหาลัยเชิญไปเชิญไปพูดซึ่งเชิญไปพูดก็มีเรียกว่าเหมือนไปตอบคําถามเกี่ยวกับเรื่องอไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราอะไรแบบนี้แล้วก็คิดว่าทางมลังสิตได้ได้เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ได้ไปร่วมงานกับทางมหาลัยที่เราเคยเคยเรียนด้วยก็เลยแบบเป็นการเริ่มต้นไปสอนกับคุณครูพี่คริสหอวังแล้วก็คุณครูพี่ป๋อมแปม๋มอ,อย่างละคลาสแล้วก็แต่ว่าเทอมหน้าถ้าเกิดว่าเริ่มจริงๆอาจจะมีต้องเรียนรูท้ทีเพราะว่าอาจจะต้องเริ่มสอนคนเดียวด้วยอ,อะไรประมาณนั้นการเรียนสอนมีความประมาทว่ายังไงไมมคราบไม่กริสประมาทมากแต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นเหมือนกับเราเข้าไปแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆในในคลาสฟังมากกว่าว่า เป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ในอนาคตคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะแบบว่าน่าจะเริ่มน่าจะเริ่มได้ลองสอนคนเดียวดูอันนี้ก็ต้องต้องเรียนรู้สกิลใหม่เดี๋ยว่าต้องไปสอนเราจะไปสอบเขาคือ,น,น,อน,น้องนักศึกษาก็จะสอบแล้วเราก็จะเป็นคนอ๋ออันนี้อาจจะวิชานี้อาจจะเป็นเท่าที่คุยคือเป็นวิชาเลือกเสรีครับไม่ได้มีออไม่ได้มีสอบเรียกว่าน้องๆมาพูดคุยเออแลกเปลี่ยนชีวิตกันเลยประมาณนั้นครก็ตื่นเต้นไหมไม่ใช่แค่น้องๆ้ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แต่ว่าค่อนข้างแฮปปี้ครับเพราะว่าเหมือนเป็นการไปพูดคุยกับน้องๆที่เหมือนแบบเรียนจบไปแล้วจะทํางานแบบไหน<ม>ชอบอะไรจะค้นหาตัวเองอยังไงอะไรแบบนี้ก็เป็นการแบบแชร์ความรู้กันในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่ด้วยอะไรประมาณนี้น้องๆก็ิว่าพี่ก็เข้าใจเจอเด้วยอะไรโอ้ยดีใจมากใช่ครับก็จริงๆก็ขอบคุณน้องๆเพราะว่าผมก็เข้าไปเรียนรู้เพราะว่าเรากับน้องๆก็อาจจะเป็นคนละเจนเนาะคือผมก็ต้องเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเจนใหม่ๆ เจนซีพวกนี้ก็ต้องเรียนรู้ว่าการถ่ายรูปเจนซียังไงหรือว่าน้องๆมีความคิดยังไงเราพยายามเอาตัวเองพยายามเอาตัวเองเข้าไปเข้าไปอยู่ในใจเขาว่าตอนที่ตอนที่เราเป็นเด็กอะถ้ามีคนมาพูดให้ฟังเราจะตั้งใจฟังไหมมันต้องหาเรื่องที่รีเลทกันให้ได้เลยประมาณนั้นเริ่มไปเริ่มไปได้นานแค่ไหนแล้วตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ2เดือนแล้วครับในอนาคตครับเร็วๆนี้น่าจะมีคลาสแต่ว่าจะไม่ผ่านตัวเป็นอาจารย์เลยไหมคะ วันนี้เป็นซันจิครับโซซัันติครบดีแล้วครับปลอดภัยดแล้วเรื่องงานวงการก็ลังต่อไปเนาะงานในวงการยังอยู่นะฮะรีวิวเข้าได้นะครับเขาพิเกตพิบายแต่วิ่งกับแมวอาหารแมวเข้าได้อาจารย์พิเกตดูไหมคะไม่ดูผมปล่อยเกณตด้านเรียนลงมาเรียนเลยตัดเอโอ้ยผมสามารถตัดเอที่60ผมตัดเอให้ได้เลยตัดเอพิเกตโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ